สวัสดีค่ะเหมียวเองนะคะ จากที่ได้ลงรีวิวอาหารเสริมตัวนี้ไปนะคะ มีคนสงสัยหลายคนนะคะว่า ส่วนผสมมีอะไรบ้าง แล้วก็รับประทานยังไงนะ ตัวนี้นะคะ Ginze นะคะ อาหารเสริมลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วย เดี๋ยวเมียวจะอ่านส่วนผสมให้ดูนะคะ สารสกัดจากถั่วขาวนะ แล้วก็ L-Carnitine L-Tartrate นะคะสองตัวนี้จะช่วยให้เราอิ่มไวนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกหิว สารสกัดจากผลส้มแขกนะคะ ตัวนี้ช่วยให้เรา ขับถ่ายได้ดีนะคะ สารสกัดจากชาเขียวแล้วก็กระบองเพชรสองตัวนี้เนี่ยช่วยบล็อกแล้วก็ burn ไขมันแล้วก็แป้งที่เราทานเข้าไปนะคะ ทั้งไขมันเก่าไขมันใหม่ คือนางก็จะช่วย burn ออกด้วยนะคะ แล้วก็สารสกัดจากแอปเปิลแล้วก็สาหร่ายเนี่ยสองตัวนี้ช่วยในเรื่องผิวพรรณนะคะ ตัวนี้กล่องหนึ่งมี 30 เม็ดนะคะ แล้วก็ทาน ก่อนอาหารทุกมื้อ 3 มื้อก็ทาน 3 มื้อ แต่ถ้าบางคนทาน 2 มื้อไม่ทานข้าวเย็นเราก็ทานแค่ 2 มื้อพอ มื้อไหนที่ไม่ทานเราไม่ต้องทานนะคะ ตัวนี้ทานง่ายๆนะคะ ไม่ปวดหัวไม่ใจสั่น ไม่ปวดท้อง กินแบบชิลๆลงชิลๆเลย อยากให้ทุกคนลองดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งไลน์ไว้ข้างล่างคลิปแล้วกันนะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย